บลูน้อยจอมซนค่ะ นะ สวัสดีครับผม ไปไหนครับ ไปเยี่ยว บลู บลูครับ บลูน้อยกินอาหารเช้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็มีเนื้อไก่แล้วก็มี อาหารก้อน อาหารสำเร็จนะคะ แล้วก็มี ก็เลยหั่นแครอทให้ด้วยนิดนึงค่ะ ตอนนี้บลูน้อยไม่น้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ มาอยู่กับเราจะ อาทิตย์หน้านี้ก็สองเดือนค่ะ ก็ไปหา สัตวแพทย์มาสองรอบแล้วนะคะ ไปเช็คร่างกาย ไปเช็คทุกอย่าง ไปฉีดวัคซีนด้วยค่ะ สองรอบแล้ว มาอยู่แรกๆน้ำหนักแปดกิโลกว่านะคะ ตอนนี้ก็ น้ำหนักจะสิบสองกิโลแล้วค่ะ ก็ความยาวก็ ยาวกว่าเดิมแล้วค่ะ นี่ค่ะ โตกว่าเดิมแล้ว สวัสดีครับผม